ชัยชนะเหนือคำกล่าวร้ายของนางจิญจมาณวิกาความจริงที่มั่นคง ย่อมยืนยงเหนือเสียงนินทา เบื้องหลังการวางแผนร้ายกรุงสาวัตถี เมืองหลวงใหญ่ของแคว้นโกฏลอ มีสำนักของพวกเดียรถีวงเล็บเปิดนักบวชนอกพุทธศาสนาวงเล็บปิด ซึ่งเสื่อมความนิยมลงเรื่อยๆเพราะชาวเมืองหันมานับถือพระพุทธเจ้าอย่างกว้างขวางศรัทธาในพระธรรมและพระสงฆ์เพิ่มพูนขึ้นทุกวันพวกเดียรถีเหล่านี้จึงเกิดความริษยาและอาฆาตวางแผนใส่ร้ายป้ายสีพระผู้มีพระภาคให้เสื่อมเสียพวกเขาได้นำหญิงสาวงามนางหนึ่งชื่อว่าจิญจมาณวิกาซึ่งมีฝีปากคม เป็นหญิงเจ้าชั้นเชิงมาใช้งานในแผนการร้ายด้วยเล่ห์กลที่น่าสลดใจบทบาทอันลวงโลกนางจิญจมาณวิกาถูกจัดฉากให้ออกมาปรากฏตัวทุกค่ำคืน เดินผ่านวัดเชตวันขณะพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแล้วแซงทำทีพูดขึ้นว่าวันนี้ฉันไปนอนกับสมณโคตมานะเมื่อวันเวลาผ่านไปนางก็เริ่มทำท้องปลอมโดยใช้ไม้กลมพันด้วยผ้าคาดไว้ที่เอว ทำให้ดูเหมือนหญิงมีครรภ์จริงขอแล้วออกมาประกาศกลางตลาดว่าข้าท้องกับสมณโคตมาเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยความนิ่งสงบของพระจอมมุนีเสียงนินทระบือลั่นผู้คนบางส่วนเริ่มลังเลในพระศาสนาแต่พระพุทธองค์ทรงสงบเยือกเย็นไม่โต้ตอบไม่โกรธเคืองเปรียบดังภูเขาหินที่ไม่หวั่นไหวแม้พายุฝนจะกระหน่ำพระองค์ดำรงอยู่ในสมาธิอันบริสุทธิ์แห่งพระโพธิญาณทรงทราบด้วยญาณทัศนะถึงเหตุเบื้องหลังทั้งหมดแต่ทรงรอให้กำแหงผู้ใส่ร้าย ได้ปรากฏผลเองโดยธรรมความจริงเปิดเผยต่อหน้าหมู่มหาชนเมื่อถึงเวลา นางจิญจมาณวิกานำท้องปลอมของตนเข้าไปกล่าวหาต่อหน้าพระพุทธเจ้าขณะทรงแสดงธรรมต่อหมู่ชนนางชี้หน้าว่าพระองค์เป็นผู้ทำให้นางตั้งครรภ์ และไม่รับผิดชอบพระพุทธองค์เพียงตรัสอย่างสงบว่าในที่สุดความจริงย่อมปรากฏผู้ใส่ร้ายย่อมถูกเปิดโปงด้วยกรรมของตนเองทันใดนั้นเทพผู้พิทักษ์ที่อารักขาพระองค์ได้เหาะขึ้นกลางอากาศ ปล่อยสัตว์จำพวกหนูเข้าไปกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้ไว้ที่ท้องนาง จนไม้หล่นลงมากลางที่ประชุมนางจิญจมาณวิกาถูกชาวบ้านร้องตะโกนว่าคนใส่ร้ายพากันรุมประณามนางตกใจกลัว หนีไปอย่างอัปยศ และถูกแผ่นดินสูบในเวลาต่อมา บทพาหุง ตอนจิญจมาณวิกาจินจายะ มรวิทุนาปนะ ภุพรติง พุตวนาภิรุวิภูสนกัตกาธิ กันทัสสะ โอรกาตมัทกมคเตนชินังนามามิชิตามารมาโคราสังคังแปล ข้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าผู้ชนะหมู่มันอันไร้กาจแม้นางจิญจมาณวิกาจะกระทำมารร้ายโดยกล่าวหาว่าพระองค์ทำให้นางมีครรภ์ ถึงกับนำไม้ผูกท้องแกล้งทำเป็นหญิงมีท้องเข้ามากล่าวโทษพระองค์ในยามราตรี แต่ด้วยเดชะพระสัจธรรมความเยือกเย็นและความจริงใจในธรรมพระองค์ชนะความเท็จด้วยความจริงได้อย่างสง่างามข้อคิดจากชัยชนะเหนือจิญจมาณวิกาความจริงไม่ต้องอธิบายมากเพราะจะปรากฏเมื่อถึงเวลา อย่าตอบโต้ความเท็จด้วยโทสะ แต่ใช้ความสงบเป็นอาวุธผู้ทำชั่วแม้ในที่ลับย่อมไม่พ้นผลกรรมในที่แจ้ง